สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ก็อยู่กับ พี่ๆน้องๆทุกท่าน สวัสดีนะครับ อาจารย์ตูนด้วยนะฮะ วันนี้ก็ มา เที่ยว
ค่ะ
นครสวรรค์ ช่วงนี้หยุดนะฮะมันมีหยุดต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะ
บอกอาจารย์
ก็
อาจารย์แบบนครสวรรค์
แล้วก็
แต่ว่าบอก
อันนี้ก็เป็นญาติ
ที่ให้
หรือเพื่อนฝูงของท่านอาจารย์ตูนใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้เป็นญาติ
อ๋อญาติเอาละ
เป็นญาติ
ก็มาให้ผม ทำพิธี อุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ดีไหมง่ายเลยเนาะ ทำทีเดียวรวดเลยดีกว่า เดี๋ยว เพราะทำทีเดียวรวดเลยจะได้ไปหาของกินกัน <laughs> ใช่ไหมอาจารย์ตูนเดี๋ยวของกินหมด มันค่อนข้างจะมืดละนะฮะ เอาละ อันนี้เรื่องอะไรฮะ
ภูมิ
สุขภาพ เป็นอะไรมาเนาะ
เป็นภูมิแพ้ครับ
เอาคร่าวๆนะพี่จะทำพิธีอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ดีไหม อันนี้พี่จะให้ผมทำอะไร
สุขภาพเหมือนกัน
สุขภาพเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่
มะเร็งเต้านม
โอเคเดี๋ยวผมจะขอสมเด็จองค์ปฐม หลวงพ่อปานนี่จะเอาลูกอมหลวงพ่อปาน ลูกอมหลวงพ่อปานอันเนี้ย ผมบูชามาจากเซียนพระหลวงพ่อปานอันดับหนึ่งของประเทศไทย ท่านอาจารย์รังสรรค์การเพชรพ่อบุญธรรมผมเองแหละ ท่านเป็นคนที่นั่นเลย ใกล้ๆวัดหลวงพ่อปานอะ ไปดูใน รายการทรัพย์แผ่นดินตอนเปิดกุหลวงพ่อปานก็มาสัมภาษณ์ท่านอาจารย์รังสรรค์การเพชรปัจจุบันท่านอายุสัก84ได้แล้วมั้ง อาวุโสไหมอดีตกรรมการตัดสินพระหลวงพ่อปาน อดีตหัวหน้าสรรพากร C7 ที่บางบาน ตอนแรกท่านจบมา C2 C2 ก็อยู่บ้านแพนเสนาใกล้วัดหลวงพ่อปานบางบานก็ติดกับหลวงพ่อปานจริงหรือเปล่า เก็บพระหลวงพ่อปานมาตั้งแต่อายุ14อาวุโสไหม มีเซียนที่ไหนอายุมากขนาด84ไหม ถือว่าอายุมากใช่ไหม ปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่ นี่ผมบูชามาจากท่าน ไม่ได้ขอฟรี บูชามา จ่ายเงินถูกต้องไหม ท่านบอกว่าอยู่ในคลิปอ่ะมีคลิปเลยมีคลิป ด็อกเตอร์เอพลังจิตพ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูนะฮะ ตอนท่านอาจารย์รังสรรค์การเพชรอะไรอย่างเงี้ยตอนลูกอมหลวงพ่อปานมีเนี่ยให้อาจารย์ตูนดูเยอะแยะนะใช่ไหม อาจารย์ตูนก็บูชาหลวงพ่อปานจากผมไปนะที่ผมเสกให้อ่ะ วันนั้นอาจารย์ตูนก็ ปวดตรงไหนนะอาจารย์ตูน
ปวดท้องค่ะ ปวดท้องร้าวไปข้างหลัง
อาจารย์ตูนนี่ก็ C8 แล้วนะ ฮะ C8 แล้ว C มากกว่าผมอีก ผม C7 นะฮะผมทำงานรัฐวิสาหกิจ C7 ใช่ไหม อาจารย์ตูนนี่ C8 แล้ว ใช่ไหม อาจารย์ตูนปวด
ค่ะ
อะไรนะปวดท้องเหรอ
ปวดท้องค่ะปวดท้องร้าวไปข้างหลังอะค่ะร้าวปวดหลัง
ปวดท้องล้าไปข้างหลัง
ใช่
แล้ว ผมเสกเนี่ยผมเสกผมเวลาผมทำพิธีนะผมได้ลูกอมจากท่านอาจารย์รังสรรค์น่ะ ผมเอาหัวหมูขึ้นทุกวันเลยวันละ3หัวน้ำแดง3ขวดนม6ขวด เอ้ยหัวหมู3หัว น้ำแดง3น้ำแดง6ขวดนม6ขวดขึ้นทุกวัน เพื่อถวายสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกและคณะเบื้องบนให้ปลุกเสกเพิ่มเติม ให้ท่านเป่ายันเป็นความเชื่อนะเป่ายันมหาเศรษฐี ยันเงินล้านยันต่ออายุยันสุขภาพสุขภาพดีอ่ะใช่ไหม ยันล้างกรรมเพื่อส่งเจ้ากรรมนายเวรอันนี้เป็นความเชื่อของผม แล้วผมก็ใส่เองสุขภาพผมก็แข็งแรง ผมอายุ51แล้วไม่เป็นไรเลย ตั้งแต่หนุ่มๆก็ไม่ป่วยจริงหรือเปล่า เพราะหลวงพ่อปานเนี่ยเป็นพระหมอพระทางด้านรักษาโรคอาจารย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ในเมืองไทยหลวงพ่อปานคือพระหมอ ดังไหม ดัง ขี่ไก่ขี่ครุฑขี่เม่นขี่นกขี่ปลา พุทธราคาเป็นหลักล้านนะครับ เข้าไปดูในคลิป ใน YouTube ไปดูให้ดีนะ และลูกอมที่สร้างก่อนเพื่อนเลย 2450 เพราะหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าหลวงพ่อปานจะต้องไปอดข้าวอดน้ำอยู่ในโบสถ์ ไม่ได้กิน7 วัน 7 คืนเพื่อทำผงครุฑไก่เม่นหนุมานปลาใช่ไหม6 ชนิดอยู่ในผงนี้หมดเลย ผงยันเกาะเพชรผงอิทธิเจผงมหาราชผงตีวิสิงเหใช่ไหม และผมก็มาบวงสรวงอีก ทำอย่างเงี้ยหลายปี หมดเงินไปเยอะไหมผมก็ขึ้นหัวหมูทุกวันทุกวันอะหมดเยอะไหม แล้วฉับพลันทันใด อาจารย์ตูนปวดท้องมากี่วันแล้วก็ไม่รู้
ปวดมาเกือบอาทิตย์แล้วค่ะ
ปวดมาเกือบอาทิตย์แล้วเวลาปวดมันทรมานไหม
ปวด ทรมาน
มันทรมานยังไง
มันทำอะไรไม่ได้
มันปวดถึงไหนเวลามันปวดอ่ะ
มันปวดจากท้องร้าวไปหลังเลยค่ะแล้วก็แบบทำเหมือนมันทำอะไรไม่ได้อะค่ะจะสอนเด็กก็แบบว่าไม่รู้จะสอนอะไรใช่
สอนหนังสือก็ไม่ได้ แล้วพอผมส่งหลวงพ่อปานไปให้จตุรบูชาปุ๊บส่งหลวงพ่อปานไปให้
ค่ะ
แขวนคอเนี่ยเห็นไหมองค์ในคอเนี่ย
ค่ะ
นี่ผมเสกเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะขอองค์ปฐมเสกนะไม่ใช่บารมีผมนะผมต้องจัดโต๊ะบวงสรวงที่บ้าน เพื่อให้ท่านปลุกเสกพุทธคุณอัดไปให้แน่นๆอาจารย์ตูนใส่ปุ๊บเดียว ใส่คอปุ๊บหายปวดเลยไหม
ค่ะ
หายทันทีเลยไหม
ค่ะหายเลยตอนแรกทำค่ายอยู่ค่ะก็คือแบบช่วยอะไรพี่เขาไม่ได้เลยเพราะปวดท้องแล้วก็พอดีมีแฟดโทรมาว่ามีของมาส่งก็เลยมารับเองก็เลยขออนุญาตพี่เขาไปนั่นแหละค่ะบอกว่าขอไปเอาไปรับของแป๊บนึงแล้วก็กลับมามาช่วยพี่เขาถ่ายรูปช่วยพี่เขาอะไรได้พี่เขาก็เลยถามก็เลยเอ้าหายแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ปาฏิหาริย์ จริงหรือเปล่า
ค่ะ
พอหายปุ๊บ เดี๋ยวผมก็จะทำให้พ่อแม่พี่น้องที่มาตรงเนี้ยทำทีเดียวเลยรวดเลย ใช่ไหม ทำให้อย่างน้อยหนักเป็นเบาเบาก็หายไปดีไหมอธิษฐานแล้วนะ
ค่ะ
และอาจารย์ตูน มีโชคลาภด้วยไม่ต้องพูด เขาเรียกโชคลาภ โชคลาภแล้วกันดีไหม
ค่ะ
มีโชคลาภด้วย ใช่ไหม มีโชคลาภด้วยใช่ไหม บูชาผมมาไม่กี่บาทเอาเรียกว่าไม่กี่บาทดีกว่า
ค่ะ
นะ ไม่ได้เป็นโอ้โห ไม่ได้เป็นแสนเป็นล้านเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหม เงินคืนกลับมาหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
เงินคืนกลับมาหมดบูชาวันสองไม่กี่วันเองนะเนี่ยกี่วันเองอะ
ค่ะ
บูชาวันอะไรอะ
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัสวันนี้วันอะไรอะ
แล้วออกวันศุกร์
วันนี้วันจันทร์ค่ะ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
สี่วัน
เงินกลับมาหมดแล้ว
ค่ะ
เอาละ
วันศุกร์
อันนี้ไม่ได้ให้นะอันนี้จะมาทำให้ อ้าวปวดตรงไหนน้อง
อะไรนะครับ
ตอนนี้ปวดตรงไหน
ป่วย
หายใจโล่งไหม
โล่งครับ
แล้วมันมีอาการยังไงบ้างอ่ะ
คือมันก็จะเป็นผื่นขึ้นตามตัวแล้วแต่ช่วงอะครับมันก็
เหรอ
ครับผม
แล้วตอนนี้มึนๆตรงไหนปวดตรงไหน จุกตรงไหนบ้างไหม
ก็ปวดท้องเฉยๆครับหิวข้าวครับ
หิวข้าวเอาละช่วยไม่ได้แล้วงานนี้ต้องไปกินข้าว อ้าวเดี๋ยวพี่จะวนๆหัวก่อนนะ วนๆหัวก่อน อ้าวอธิษฐานแล้วนะ ให้มัน สุขภาพดีใช่ไหม
ไม่หาย
อธิษฐานเอาสิ ขอบารมีท่าน อาจารย์ตูนก็จะแค่ใส่ปุ๊บยังไม่ได้อธิษฐานเลยใช่ไหม
อธิษฐานตามที่อาจารย์เอบอกอยู่ค่ะค่ะ
อธิษฐานด้วยใช่ไหม หายเลยไหม
หาย
แต่อาจารย์ตูนนี่เป็นไสยศาสตร์นะ
อาจารย์เอบอกว่าเป็นไสยศาสตร์อะไรกันได้
ผมบอกตั้งนานแล้วนะ ไม่ได้เป็นโรคนะ
คือ หนูก็
โทรศัพท์คุยกันนะผมดูทางในอาจารย์ตูนเป็นไสยศาสตร์
เพราะว่ามันเกี่ยวกับเป็นอะไรก็ไปฟังมา
อาจารย์ตูนถามว่าผมมีของดีอะไรบ้าง
แต่ว่า จะดีมากที่สุด
ก็มีหลวงลูกอมหลวงพ่อปานที่ผมใส่ไว้อะ อาจารย์ตูนก็ขอแบ่งไปผมก็แบ่งให้ลูกเล็กหน่อย <laughs> โอ้มีลูกใหญ่ <laughs> นี่แหละถามว่าทำไมผมไม่เคยป่วยสักที ตั้งแต่หนุ่มๆแล้วนะ ผม51แล้วนะ ตั้งแต่20หน่อยๆผมก็ไม่ป่วยอีกแล้วผมมีหลวงพ่อปาน แต่เป็นหลวงพ่อปานที่ผม บวงสรวงถวายสมเด็จองค์ปฐมให้เสกมาไง ให้ท่านเสกอีกท่านจะได้เสกเพื่ออุทิศเจ้ากรรมนายเวรผมได้ไง เข้าใจความหมายไหม เอาล่ะ แล้วผมถอดไปผมไม่เคยถอดไม่เคยออกจากตัวเลยนะ เชิญทำไสยศาสตร์ผมเข้ามาเลยครับ ทำได้ไหม เชิญเอาปืนมายิงผมเลยครับ ทำไม่ได้ เพราะหลวงพ่อฤาษีลิงดำลูกศิษย์หลวงพ่อปานท่านบอกว่าพระหลวงพ่อปาน มียันเกาะเพชร ใครคิดไม่ดีกับเราจะสะท้อนกลับทันที เข้าใจไหมใครจะเอาปืนมาฆ่าเราเขาก็จะโดนปืนอันนั้นฆ่าเอง ใครคิดไม่ดีกับเรา เขาก็จะโดนกลับไปเอง เหมือนสะท้อนกลับอะรู้จักยันเกาะเพชรเคยได้ยินเขาเป่ายันเกาะเพชรไหม
เคยค่ะที่อยู่
คนที่เป่าได้คือหลวงพ่อปานนะ
ที่วัดหลวงพ่อฤาษี ฤาษีลิงดำ
กับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเข้าใจไหมแล้วนี่หลวงพ่อปานท่านทำเองจากผงยันเกาะเพชรที่ท่านลบผงเอง
ใช่ค่ะ
แล้วมีหลายผงเลยแล้วหนุ่มๆสาวๆอ่ะ เขาเอาไปหยอดให้กิน สมัยโบราณเขาเอาผงอันนี้หยอดให้กิน ติดหนึบ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องหยอดไหมจันตูน แค่จันตูนใส่เนี่ยเดี๋ยวเสน่ห์มากมายล้นเหลือเดี๋ยวแต่คนรักคนหลงคนเมตตา ใช่ไหม เอ้าให้น้องแข็งแรงไวๆอ่ะพี่มาตอนนี้ปวดตรงไหนอีก
ปวดปวดขาค่ะ
ปวดขา อ่ะผมจะวนที่หัวแล้วปวดจุดไหนอีก
ปวดลูกตา
ปวดขาปวดตาแล้วปวดตรงไหนอีก
ไม่ปวดแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูนะ ว่าจะโล่งไหม นี่ผมแค่เอาหลวงพ่อปาน วนๆหัวเท่านั้นนะ อ้าวเดินดูสิโล่งไหม ขากระตา ลุกขึ้นเลย เดี๋ยวทีละคนใจเย็น
ยังปวดอยู่หน่อย
โล่งไหม ตาโล่งยัง
ๆตาก็ โล่งโล่งหน่อยๆอะค่ะ
โอเคขาโล่งยัง
ขายังค่ะขายังปวดอยู่
อ้าว ลองเอานี่ลูบขาสิ เอาอันเนี้ยลูบต้นขาเองเลยลูบ นึกถึงสมเด็จองค์ปฐมนึกถึงหลวงพ่อปานนะ เบาไหม แล้วลุกขึ้น ลุกขึ้น
เบาหน่อย
เบาลงเห็นไหม ในเมืองไทยเขายกย่องเซียนพระทุกคนยกย่องหลวงพ่อปานเป็นพระหมอ ถูกต้องไหม ถ้าพระหมอไม่เกินหลวงพ่อปาน พระถึงแพงเป็นล้านไงจริงหรือเปล่า งั้นพระเคยได้ยินไหมนะหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงหลวงพ่อปานขี่ครุฑขี่เม่นขี่หนุมานขี่นกเคยได้ยินไหมใครเคยได้ยินหลวงพ่อปานมั้ง พี่ได้ยินไหม
ไม่ไม่
ไม่เคย เปิด Google เลยเคยแน่นอน
ไม่ค่อยรู้จักพระ
<laughs> อ้าว ไม่รู้จักวันนี้ได้รู้จักวันแรกแล้ว กิตติยาคมหลวงพ่อปาน อิทธิฤทธิ์หลวงพ่อปานรู้จักไหมวันนี้ ขาเป็นไง เบายัง ขาเบาไหม ตาเบาไหม โอเคผมจะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ฟังให้ดี0 ถึง 100% ขาดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะ60นะคะ
อ้าวเดินดูจะรู้ ก่อนทำกับหลังทำนะ ก่อนทำก็คือยังไม่เอาหลวงพ่อปานจี้นะ
น่าจะประมาณสัก60%
ขาดีขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้คือฉับพลันทันใดจริงไหม ขาดีขึ้น 60% เยอะไหม
ค่ะ
ทางการแพทย์เยอะไหม เพราะพี่ต้องเป็นคุณหมอแน่เลยจริงหรือเปล่า
ก็อยู่
อ้าวตา0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ตา น่าจะประมาณ60-70%
60-70% เยอะไหม ทันทีเลย พี่ว่าถ้าทางการแพทย์สมมติพี่เป็นคุณหมออยู่แล้วเราไม่บอกโรงพยาบาลถูกต้องไหม เราพูดเป็นวิทยาทานถ้าพี่ดีขึ้นประมาณนี้ ทันทีทันใดพี่ว่า มันเป็นเรื่องยากไหม ทางการแพทย์มันเป็นเรื่องยากไหม ซึ่งอาจารย์หมอสุขท่านก็เป็นประธานสถาบันสุขภาพพลังจิตร่วมกับผมเนี่ย ท่านสอบได้ที่หนึ่งของประเทศไทยนะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เป็นผู้อำนวยการด้วย ท่านบอกว่าการจะทำอะไรให้ หายเดี๋ยวนี้หรือดีขึ้นเดี๋ยวนี้พี่ว่ายากไหม เพราะท่านบอกว่าจะต้องเอายาให้กินก่อน จริงไหมพี่ต้องจัดยาให้กินถ้าเป็นทางการแพทย์นะจัดยาให้กินแล้วกว่ายาจะออกฤทธิ์จะใช้เวลาอีกกี่วันล่ะใช่ไหมพี่อันนี้ผมพูดถูกไหม แต่ผมเอาหลวงพ่อปานจี้แป๊บเดียวออกฤทธิ์เลย ขาโล่งเลยตาโล่งเลยนี่ผมพูดถูกไหม จบแล้วนะพี่นะ ให้คนอื่นไหม <laughs> เอาหวยไหม <laughs> อันนี้พูดเล่น
เอาอยากได้ หนู
<laughs> เอาจะให้ทำอะไร
เป็นมะเร็งไทรอยด์
มันเล็งเนี่ย
มะเร็งไทรอยด์
มันแค่เล็งอย่าไปกลัวอะไรมันเล่า
แล้วก็
มันทำอะไรเราไม่ได้มันเล็งอย่างเดียว
ปวดเข่า
ขาเขาก็
เป็นไร
โดน
ปวดเข่า
ปวดเข่า
โดนรถมาอุบัติเหตุแล้ว
ปวดตรงไหนตอนนี้ปวดตรงไหน
อันนี้ปวด
ปวดเข่าอยู่ ลูบตรงเข่าสิ นึกถึงหลวงพ่อปานลูบตรงเข่าที่ปวดสิ ผมคนอยุธยา พ่อแม่ปู่ย่าตายายเสนาบ้านแพน ลูกศิษย์หลวงพ่อปาน ปู่อะลูกศิษย์ปู่กับย่าลูกศิษย์ ผมใส่หลวงพ่อปานเนี่ยพ่อให้ใส่ผมหลวงพ่อปานผมตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
นี่ผ่าแล้ว
อ้าวลุกขึ้น ขาที่ปวดเป็นยังไงโล่งยัง 0 ถึง 100 0 ถึง 100ตอนนี้ขาโล่งไม่ปวดน่ะดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ดีขึ้นเยอะ
ฮะ0 ถึง 100อ่ะเพราะก่อนทำพี่บอกมันปวดจริงไหมพี่บอกนะมันปวดตอนพอพี่เอาหลวงพ่อปานลูบตอนเนี้ย ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
60
60เยอะไหม เยอะนะ แต่หลวงพ่อปานที่พี่หายปวดไวเพราะอันเนี้ยผมเอาไปบวงสรวงเข้าใจความหมายไหมผมต้องขึ้นหัวหมูทุกวัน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 เข้าใจไหมเพื่อขอสมเด็จองค์ปฐมท่านอัดพลังจิตเข้ามาให้แรงๆมันจะได้หายไวๆไงจริงหรือเปล่า แล้วเนี่ยผมช่วยฟรีดีไหม
ดีเขาขอบคุณ
มาจะเอาเรื่องอะไร
ปวดหัวเลยเนี่ยปวดหัวเป็นไมเกรน
ปวดหัวเป็นไมเกรน
ชอบปวด ชอบปวดหัวเลยปวด
ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหม
วันนี้ไม่ปวดแต่
ไม่ปวดแล้วจะให้ทำอะไรอ่ะ
ก็เรียกว่ารักษาได้
วนไว้ก่อนแล้วกันดีไหม
อ๋อได้
ไม่ได้เป็นไรนี่ใช่ไหมวนไว้ก่อน
ได้ เป็นไมเกรนมา
ดีแล้ว อยากให้ทำอะไรไหม ไม่อยากให้ทำมาอยากให้ทำอะไรไหม
ปวดไหล่
ปวดไหล่เอาวนไหล่ นึกถึงท่าน
นั่ง
จี้ที่ไหล่ พอแล้ว เดี๋ยวพลังจะเข้าไปมากจะรวยเยอะ <laughs> อ้าวยกเวียงไหล่เป็นยังไง เบาไหม
เบา
แปลกไหม0 ถึง 100โล่งขึ้นหรือดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
ก็70ไป
70% เขาไม่ได้โล่งคนเดียวนะ โล่ง โล่งถูกต้องไหมแต่อย่างเงี้ย เรายังไม่ได้ปวดมันเช็คไม่ได้เลยถูกต้องไหมต้องเอาคนที่ปวดมันถึงจะหายทันทีหรือดีขึ้น
หรือว่าอาจารย์
จริงไหมเพราะเราบอกว่าเราน้องจะบอกว่ายังไม่ปวดจริงปะ
รักษาได้ ค่ะ
เหมือนน้องเขาบอกว่ามันยังไม่มีอาการอย่างนี้ไม่ได้ แต่เรากันไว้ก่อนใช่ไหมทำให้ดีขึ้น แต่สำหรับพี่บอกปวดแล้วปวดนู่นปวดนี่เอาจี้สิหายปวดการ์ตูนเห็นไหม
อืม
การ์ตูนว่าชัดเจนไหมพี่ไม่ได้ เหมือนกับ คิดไปเองคนเดียว เพราะพี่ก็หาย หายไหมโล่งไหม โล่งขึ้นไหม
ค่ะ
ทันทีเลยนะแปลกไหม เอาล่ะวันนี้ก็ ที่ผมเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนี่ยก็ให้พี่ๆน้องๆมาเทสกัน ว่า สมชื่อพระหมอ อันดับหนึ่งของประเทศไทยไหมหลวงพ่อปาน ลูกอมกับพระมีสรรพคุณเหมือนกันใช่ไหม ใน Google เข้าไปดู ลูกนี้ทำมา100กับ2450น่ะนานยัง115 ปีแล้ว นะ เอาล่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ที่แตะหลวงพ่อปานที่ผมขออุปสมเสกไปรวยทุกคนเพราะหลวงพ่อปานนี่ท่านทางรวยอยู่แล้ว ท่องคาถาเงินล้านไว้เยอะวันละ30จบก็ได้แค่นี้ก็รวยแล้ว พิมพ์ใน Google เอา เอาล่ะ โชคดีทุกคนนะ
ถ้าเกิดมาถูกหวยจะได้มา
เที่ยวทุกคน
จะได้มาบูชา